สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ เรามาดูกันนะคะ ปักแรกเดือนสิงหาคม ชาวราศีเมถุนจะเป็นอย่างไรนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ปักแรกเดือนสิงหาคมเริ่มเลยเนาะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีเมถุนนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆเนาะ รับชมรับฟังได้เลยนะคะ จะเป็นลัคนา จะเป็นราศีได้หมดเลย หรือว่าเกิดเดือนมิถุนายนนะคะ อ่ะชาวราศีเมถุน การงานคุณเป็นอย่างไร โอ้โห กิจไพ่สวยมาก ไพ่ใบแรกเลย เป็นไพ่พระจันทร์ ความคุ้นคิดกันต้องเลือก ไพ่ใบที่สองนะคะ เป็นไพ่ของเทพอังคาร แล้วก็เป็นไพ่ ท้าววิรูปักษ์ อืม ใต้สำรับคืออะไรเอ่ย โอ้โห ใต้สำรับ ค่อยชั่วหน่อย <laughs> รู้สึกว่าใต้สำรับดี พระแม่ลักษมีนะคะ อ่ะช่วงนี้เนี่ยจริงๆคุณดูดีมีเสน่ห์นะคะ ดึงดูดเรื่องงานที่ดีโอกาสที่ดีเข้ามานะคะ แต่คุณมีภาวะของความไม่แน่ใจนะคะ ภาวะของความสับสน เอ๊ะ เอาดีไหม เลือกดีไหม เราจะไปต่อหรือเราจะพอแค่นี้ หรือเราจะเปลี่ยนงาน หรือเราจะอย่างไรดี เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตัดสินใจยากก็พยายามใช้สติเลือกในสิ่งที่ชอบ หรือถ้ามีความฝันอะไรก็ขอให้ลงมือกระทำและเดินตามความฝันนั้นนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของของความแบบ ต้องมีสติในการเลือกในการใช้ ใช้ ใช้จ่ายหรือแม้แต่การลงทุนนะคะ อาจจะต้องว้าวุ่นใจหรือว่าตัดสินใจดีๆมีสติสักหน่อยถ้าคุณจะลงทุนด้วยเม็ดเงินนะคะ อืม มันค่อนข้างยากสักหน่อยเพราะว่า คุณอยากคุณอาจจะอยากออกมาทำธุรกิจตัวเองเหมือนมีภาวะเพอเหมือนมีแรงบันดาลใจที่พร้อมแล้วว่าอยากทำอะไรเป็นของตัวเอง นะคะแต่เผอิญว่าการเงินเนี่ยมันยังอยู่ในช่วงของการไม่เสถียรหรือการหมุนเงินหรือต้องมองหา มองหาช่องทางทางการเงินเพื่อมาทำธุรกิจของคุณหรือว่าธุรกิจของคุณเนี่ย กำลังดูอยู่ว่าเราจะพอแค่นี้หรือเราจะลงทุนเพิ่ม เพราะฉะนั้นให้มีสติในการใช้เงินลงทุนนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในส่วนแบบไหนนะคะอืม ส่วนคนที่ทำงานบริษัทก็เหมือนกันบางที เราต้องหางานที่แบบ งานสองงานสามหรือว่าอยากจะมีช่องทางทางการเงินช่องทางทางการงานที่มันทำเงินอืมเพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจดีๆนะคะมันว้าวุ่นอะเดือนนี้นะคะปักแรกอืม แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเออถ้าเกิดว่าคุณมีสติค่อยๆคิดค่อยๆทำหรือเริ่มไปทีละนิดทีละหน่อย มันก็จะสำเร็จได้นะคะ อืม ถ้าใครรองานอยู่นะคะอาจจะเป็นเกณฑ์ต้องเลือกเอ๊ะ งานนี้ดีไหมหรือว่าไอ้งานที่กำลังมาเราจะเอาไว้ดีหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นก็เลือกด้วย ด้วยเม็ดเงินก็ได้ผลประโยชน์มันโอเคหรือเปล่าหรือว่าเลือกด้วยความชอบนะคะก็ลองใช้เซนส์ของคุณหรือว่าใจของคุณในการเลือกนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันว้าวุ่นว่าเอาไงดีนะคะอืม อ่ะทีนี้เรามาดูความ ความความโชคดี <laughs> การเงินชาวราศีเมถุน แล้วการเงินเป็นอย่างไรนะคะ การเงินเป็นอย่างไรชาวราศีเมถุนอ่ะการเงินก็ก็ดีอยู่นะคะ อ่ะการเงินก็ก็ยุติธรรมอยู่นะคะ ก็ได้อยู่นะคะ เอาอยู่เรื่องการเงินนะคะ เป็นไพ่เด็กเนาะอืมเป็นไพ่ของแจ็คบุคายักษ์นะคะ ไม่ว่าค่าใช้จ่ายใดที่มันเข้ามาที่คุณต้องต้องผ่านไปให้ได้ คุณจะผ่านไปให้ได้นะคะ หมายถึงหมายถึงว่าคุณจะผ่านไปได้ อืม เอ่อ ระมัดระวังปัญหาที่จะเข้ามาให้คุณได้ใช้เงินก้อนก็แล้วกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถหรือว่าคดีความหรือการใช้ทนายความที่มันจะต้อง เอ่อเสียเงินหรือว่ายืดเยื้อนะคะ หรือว่าเสียเงินอยู่นั่นแหละยืดเยื้อในเรื่องคดีความหรือทนายความที่ต้องใช้นะคะ แต่มันจะจบด้วยความยุติธรรม แต่มันจะยืดเยื้อสักหน่อยกว่าจะจบได้นะคะ ก็ขอให้คุณนะคะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงแล้วก็ตัดสินใจให้ดี balance ชีวิต balance ในการใช้เงินดีๆนะคะ เงินเงินอย่างที่บอกว่าจะหมดไปได้เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางหรือทนายความคดีความ หรือแม้แต่เรื่องของเด็กๆนะคะ อาจจะเป็นลูกก็ได้หรือคนอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ แต่ก็อย่างที่บอกอีกนั่นแหละไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ คุณจะมีเงินเข้ามาให้จัดการอะไรพวกนี้นะคะอืมแต่ถ้าเกิดว่า เอ่อเกี่ยวกับความยุติธรรม คุณจะยุติธรรมแหละ แต่มันก็ต้องเสียไปก่อน เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมแล้วเดี๋ยวจะได้คืนกลับมา อย่างเกินคาดนะคะ อ่ะทีนี้ต่อไปเรื่องความรักชาวราศีเมถุน เรื่องความรักเป็นอย่างไร เออมีเกณฑ์ได้เงินเสน่หาด้วยนะ ชาวราศีเมถุน มีเกณฑ์ได้เงินเสน่หาหรือเงินแบบแปลกๆนะ เงินออนไลน์อะไรอย่างนี้ อ่ะทีนี้เรามาดูความรักชาวราศีเมถุนนะคะ ความรักเป็นอย่างไร ความรักนั่งหมูเลยทีเดียวนะคะ คือคนโสดก็ยังโสด หรือเปล่าดูต่อ อ่ะหนุมานก็มีความดึงดูดอยู่นะเสน่ห์แรงนะคะ โอ้ มัจฉาเลย พนางสุพรรณมัจฉานะคะ คนโสด โดดเด่นมากเกี่ยวกับความรักเพศเดียวกันนะ โดดเด่นถ้าคุณอยู่ใน แอล จี บี ที คิว นะคะ จะโดดเด่นมากในการดึงดูดความรักนะคะ ส่วนคนที่ปกตินะคะ อาจจะรักความโสด เน้นเรื่อง การงานหรือการท่องเที่ยวที่เน้นความสุขให้ตัวเองนะคะอืมแต่ก็ดีแล้ว ใส่ความสุขหรือว่า enjoy กับความโสดนั้นนะคะ เพราะเกณฑ์ก็ยังโสดต่อ <laughs> อ่ะทีนี้คนมีคู่ก็อยากอยู่คนเดียว อยากมีความสุขนะคะ แล้วก็ การเอาใจใส่ซึ่งกันและกันก็สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้น เอาใจใส่ตัวเองได้ มุ่งเน้นเรื่องการงานได้นะคะ แล้วก็ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน เช่นอย่างลักษณะว่าต้อง balance ชีวิตให้กับตัวเองและชีวิตคู่ ถึงจะมีความสุขไปพร้อมกันนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีเมถุนเนี่ย มีความมีเสน่ห์นะคะในตัวเอง เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนโสดไม่โสด ใช้เสน่ห์ของคุณให้เป็นประโยชน์และ ในทางที่ดีนะคะอ่ะน่าจะรู้เนาะว่าใช้เสน่ห์ในทางที่ดีเป็นยังไง เออ อย่างเช่นถ้ามีคู่แล้วก็ใช้เสน่ห์ของคุณกับคู่ อย่าไปใช้เสน่ห์ของคุณกับคนอื่นอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีเมถุนในปักแรกเดือนสิงหาคมนะคะ ชาวราอุ้ยชาวราศีเมถุน ปักแรกเดือนสิงหาคมไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะอวยพรชัยชาวราศีเมถุน ไพ่คู่แท้เลยโหความรักโดดเด่นในช่วงนี้นะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะพญาราชสีห์นะคะ เดือนสิงหาคมนี้เนี่ยอาจจะเลยปักแรกไปสักนิดหนึ่งนะคะ ที่จะเจอคู่ก็ได้ เออ หรือความสัมพันธ์ความรักมันเด่นเหลือเกิน แต่คุณก็ตุ้มๆต่อมๆว้าวุ่นใจวิตกกังวลเนาะ เพราะฉะนั้น มั่นใจในตัวเอง มั่นใจในศักยภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือความรักนะคะ จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในหลายๆเรื่อง ไพ่สุดท้ายนะคะ ท้าววิรูปักษ์มีสติในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่โดยเฉพาะเรื่องเงิน อืม มีสติในทุกๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนใดหรือหมุนเงินแบบไหน มันจะหมุนเงินไปได้แหละ แต่คุณต้องใจเย็นๆและมีสติในการใช้จ่ายนะคะอ่ะและนี่คือปักแรกเดือนสิงหาคมนะคะ ชาวราศีเมถุนก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ